สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเป็นอุปกรณ์สำรวจค่ะ โดยอันนี้นะคะจะเรียกว่าชุดเป้าปริซึมพร้อมโพลค่ะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวปริซึมนะคะ แล้วก็ pole scale ค่ะ ความยาวจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่งห้า เมตรนะคะสำหรับตัวปริซึมนะคะจะเป็นของยี่ห้อ Topcon ค่ะ ตัวปริซึมนะคะสามารถใช้งานได้สองหน้านะคะ ก็จะมีหน้าลบสามสิบค่ะ แล้วก็หน้าศูนย์ ส่วนวิธีการเปลี่ยนไปใช้หน้าศูนย์นะคะ เราหมุนตัวดวงปริซึมตัวนี้ออกมานะคะ ก็พลิกกลับมาหน้าศูนย์ค่ะ แล้วก็หมุนตัวดวงกลับเข้าไปเหมือนเดิม ตัวไม้ pole scale นะคะ จะเป็นแบบขาวแดงค่ะ แล้วก็จะมีลูกน้ำฟองกลมหรือว่าตาไก่นะคะ ในส่วนของฟองกลมเราเรา calibrate มาให้พร้อมใช้งานนะคะ ค่ะสำหรับชุดนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาชมสินค้าที่ร้านกล้องสำรวจระยองได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ หรือจะ add ไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่ แอท ไซน์ อาร์ วาย ไอ เก้าเก้า ค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่เข้ามาที่ร้านกล้องสำรวจระยองนะคะ สามารถนำรถของลูกค้าไปจอดที่โรงแรมคามิโอแกนได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ